ในค่ำคืนอันแสนอบอุ่นนี้ เรามารวมตัวกันด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเคารพและภาคภูมิใจ เพื่อร่วมส่งมอบความปรารถนาดีแด่สามท่านผู้เป็นที่รัก ผู้ซึ่งได้ทุ่มเททั้งชีวิตและจิตวิญญาณให้กับงานสาธารณสุขของแผ่นดิน ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติ และกล่าวคำขอบคุณ แก่นายทศพล แก้วสิงห์ นางจิรพัฒน์ มั่นวงศ์ และนายสมบัติ กิจการ ผู้ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มาจนถึงวันสุดท้ายแห่งการทำงาน
นายทศพล แก้วสิงห์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอนสาย นายทศพล แก้วสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2507 การศึกษา ประกาศนียบัตรเจ้าพนักงานสาธารณสุข พนักงานอนามัย จากสถาบันวิทยาลัยการสาธารณสุขภาคกลางชลบุรี ปี 2528 ปริญญาครุศาสตรบัณฑิต สุขศึกษา จากสถาบันวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปี 2533 ปริญญาสาธารณสุขศาสตรบัณฑิต สาธารณสุข จากสถาบันมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี 2549 ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ 2 ธันวาคม 2528 ตำแหน่งเจ้าพนักงานสุขาภิบาล 2 หน่วยงาน สถานีอนามัยคอนสาย อำเภอตระการพืชผล อายุราชการ 39 ปี 6 เดือน ตลอดเส้นทางแห่งการรับราชการ ท่านไม่ใช่เพียงนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ แต่คือผู้บุกเบิก และผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ทุ่มเทอย่างสุดหัวใจ ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันก้าวไกล ด้วยผลงานการบริหารจัดการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่เป็นเลิศ จนกวาดรางวัลเกียรติยศมากมาย เช่น โล่เกียรติคุณระดับดีเด่น การรับรองคุณภาพตามมาตรฐานการจัดบริการอาชีวอนามัยและเวชกรรม จากกระทรวงสาธารณสุข ปี 2567 ประกาศนียบัตรระดับดีเยี่ยม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอนสาย ได้ปฏิบัติตามมาตรฐาน Green and Clean Sub-District Health Promoting Hospital จากกรมอนามัยปี 2567 และการริเริ่มตำบลธรรมนูญสุขภาพแห่งแรกๆ ของอำเภอ ซึ่งถือเป็นรากฐานอันมั่นคงของระบบสุขภาพชุมชน และด้วยความสามารถที่โดดเด่นนี้เอง ทำให้ท่านได้รับความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ คนแรกของอำเภอตระการพืชผล นี่คือเกียรติยศที่ท่านได้มา ด้วยความมุ่งมั่นและเพียรพยายามตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา
นางจิราพัฒน์มั่นวงศ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแดง เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พศ 2508 สมรสกับนายวิจิตรมั่นวงศ์มีบุตรธิดา2คน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านดอนหมากไม้โรงเรียนตระการพืชผล มัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ศึกษาผดุงครรภ์อนามัย ปีพศ 2527 ถึง 2529 ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน 1 มกราคม พศ 2530 บรรจุรับราชการ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน 2 สถานีอนามัยท่าหลวง 2 กรกฎาคม พศ 2524 หัวหน้าสถานีอนามัย เจ้าหน้าที่บริหารสาธารณสุข 6 สถานีอนามัยบ้านกระเดียน 1 เมษายนถึงปัจจุบัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแดง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยความเพียรพยายามและหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ในฐานะพยาบาลวิชาชีพ คุณจิราพัฒน์ได้เปลี่ยนจากผู้ให้บริการสู่ผู้สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้คนในชุมชน ท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการต่างๆ ที่เป็นต้นแบบในระดับเขต ไม่ว่าจะเป็นตำบลจัดการสุขภาพดีเด่น และการปั้นอสมให้กลายเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลระดับเขตมากมาย รวมถึงงานด้านการบริการสุขภาพแบบไร้รอยต่อ ท่านได้สร้างสะพานเชื่อมโยงงานบริการสุขภาพ และทำให้ทุกคนในชุมชนรู้สึกอบอุ่นใจว่า สุขภาพที่ดีเข้าถึงได้ถึงทุกบ้าน ผลงานเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่คือความผูกพันและรอยยิ้มที่ท่านได้สร้างขึ้นในใจของประชาชนอย่างแท้จริง
ขอให้ปั้นเราให้เป็น ดาวดวง
นายสมบัติ กิจการ พนักงานบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถ้ำแค่ เกิดวันที่ 2 พฤษภาคม พศ 2508 ภูมิลำเนาเดิมจังหวัดบุรีรัมย์ การศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนกู่สวนแตง จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี สมรสกับนางเกษรกิจการ มีบุตร2คน ประวัติการทำงาน เริ่มทำงานวันที่ 4 พฤษภาคม พศ 2544 ตำแหน่ง พนักงานบริการณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถ้ำแค่ รวมอายุการทำงาน 24 ปี ในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมีผู้ปิดทองหลังพระ และคุณสมบัติกิจการ คือผู้ที่เปรียบเสมือนเสาหลักที่มองไม่เห็น เป็นตำนานของทีมงานคนเบื้องหลัง กำลังพลหลักของอำเภอตระการพืชผล ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถ้ำแค่ ท่านไม่เคยเกี่ยงงาน ไม่เคยหวั่นต่ออุปสรรค เป็นผู้ที่คอยจัดการทุกสิ่งอย่างเพื่อความราบรื่นขององค์กรอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ การเข้าร่วมเป็นทีมควบคุมโรคในชุมชน หรือแม้แต่การดูแลความสะอาดในทุกมุมของโรงพยาบาล ท่านคือผู้ที่อุทิศตนและเสียสละอย่างเงียบๆ เพื่อให้ผู้อื่นได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลงานของท่านอาจไม่ได้ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ถูกจารึกอยู่ในใจของเพื่อนร่วมงาน และทุกคนที่เคยได้รับบริการจากท่านอย่างแน่นอน
ในนามของพวกเราทุกคน ชาวครอบครัวสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผล ขอขอบพระคุณผู้เกษียณทุกท่านอย่างสุดซึ้ง สำหรับทุกหยาดเหงื่อ ทุกความทุ่มเท และทุกความเสียสละที่ท่านได้มอบให้กับองค์กรและสังคม ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของท่าน เปรียบเสมือนบทสรุปที่งดงาม บทสรุปแห่งความสุข ความสงบ และความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่ท่านได้สร้างสรรค์ไว้ให้เราชาวตระการพืชผล 60 ปีที่ทรงคุณค่า ชาวสาธารณสุขตระการน้อมวันทา มุทิตาจิต ด้วยรักและผูกพัน